สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่ะสำหรับสำหรับวันนี้นะครับพี่นิกจะมาแนะนำทีมอารีนาคุกกี้คิมสันโคโร อ่าหน้าหนึ่งจริงๆทีมนี้เนี่ยมาประมาณสัก สามสี่ วันแล้วนะครับแต่ว่ามัน เหมือนเป็นการเริ่มมานะครับยังไม่มีการปรับสูตร แล้วคราวนี้พี่นิกก็เลยลองมาปรับสูตรให้เข้ากับ ไอ ดี ตัวเองนะใครที่เอาไปใช้ดีก็ยินดีด้วยแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่คิดที่จะเติมเกมยังไงฝากเข้าไปเติมกับทาง The Hunt Shop แอดที่ line มีแอดด้วย The Hunt Shop นะครับบริการเติมเกมมือถือรวดเร็วราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทีมนี้เป็นยังไงนะครับ ทีมนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นกี้คิมสันคอโรตัว Shadow Mewt Go Chief Mystic Fowl แล้วก็ตัวนุ่งสายลมนะครับ ส่วนตัว Mystic Fowl สามารถเปลี่ยน Snapdragon ได้นะครับทำโจมตีล้วนนะครับ cool time สามวิเนาะเอสมบัตินะครับใช้เป็นตัวนาฬิกาสมบัติซีลอน แล้วก็ตัวขวดทรายอ่าภาวะผู้นำใช้เป็นโกชีสามารถใช้เป็นภาวะผู้นำได้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเนาะอ่าทีมนี้หลักๆนะครับพี่นิกจะเอาไว้ตีทีม สองสองหนึ่ง สมบัติซีลอนทีมมาตรฐานนะเออแล้วก็โอกาสชนะอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้โอกาสชนะในการเล่นทีมไหนก็ตามเนี่ยไม่ได้แบบสูงเหมือนในอดีตนะครับเพราะว่าทีมสมบัติซีลอนเนี่ย สองสองหนึ่งเนี่ย เขามีหลายท็อปปิ้งมากนะครับบางทีเราทำทีมเดียวเนี่ยไม่สามารถชนะเขาได้ทั้งหมดนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งกันนะ ท็อปปิ้งนะครับเดี๋ยวพี่นิกจะอธิบายเป็นจังหวะการเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาที่ท็อปปิ้งนะจังหวะการเล่นนะครับมิสติกตัวคิมสันคอโร่นะครับจะเป็นสองวิตัว Shadow Mewt นะครับจะเป็นหนึ่งวิออกตัวแรกนะโกชีสนะครับเป็นสามวิมิสติกฟาวเป็นสี่วินะครับแล้วก็นักลงทุนสายลมเป็นสองวิ ต่อไปนะครับก็คือตัวท็อปปิ้ง คริมสันโคโร่นะครับ ให้เป็นตัวพลังชีวิตห้าเม็ดนะครับ cool time ไม่ต้องมีก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณทำไม่ได้เพราะว่ายังไงเขาก็ออกที่สองวิอยู่แล้วเนาะ เป็นห้าเม็ดแต่ว่าด้วยความที่ว่าทีมนี้ใช้เซตตัว พลังชีวิตเนี่ยหลายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ลดความเสียหายได้เช่นกันนะครับขอให้ลดความเสียหาย ในออฟรองแน่นๆนะครับฉะนั้นตัวบิสกิตนะครับจะต้องเป็นลดความเสียหายล้วนไปเลยไม่ว่าจะเป็นท็อปปิ้งไหนก็ตามนะครับห้ามใช้ cool time นะ ต่อไปนะครับคือ Shadow Mewt นะครับอ่า Shadow Mewt เนี่ยเป็น cool time ห้าเม็ดนะครับใส่ออฟใส่อ่าบิสกิตเพิกเฉยลดความเสียหายออฟรองลดเสียหายแน่นๆนะครับแบบนี้อ่าแต่ว่าจะต้องเป็นตัว cool time ล้วนนะครับที่ออกหนึ่งวิเท่านั้นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นประมาณยี่สิบเจ็ดกว่าๆนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าจุดแปด สักอย่างเพื่อนๆทำให้ได้ตามจังหวะนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพี้ยนนะ ต่อไปนะครับคือโกชีนะฮะโกชีจะใช้เป็นลดความเสียหายห้าเม็ดนะครับออฟลองลดความเสียหายนะแต่ว่าพี่นิกเนี่ยทำออกสามวิตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำออกสี่วิได้ไม่ว่ากันเพราะว่ายังไงโกชีก็มีโอกาสตุยก่อนในตอนแรกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นจังหวะการออกเขาจะเพี้ยนอยู่แล้วเนาะสามารถเล่นเป็นสี่วิได้เนาะฉะนั้นตัวบิสกิตพี่นิกก็เลยเป็นลดความเสียหายสามคูทำหนึ่งเพื่อนๆสามารถทำลดความเสียหายสี่ได้ถ้าทำไม่ได้เนาะอ่ะประมาณนี้ มิสติกฟาวนะครับจะเป็นตัวพลังชีวิตห้าเม็ดเนาะเออแล้วก็ออฟรองลดความเสียอ่ะแล้วออฟรองลดความเสียหายแน่นๆนะครับคู่ท่ามขอประมาณแปดขึ้นแล้วกันนะครับเขาจะได้วน skill มาเร็วๆเนาะตัว อ่าบิสกิตนะครับใครที่ ทำลดความเสียหายสามคูทำหนึ่งไม่ได้ก็ทำลดความเสียหายล้วนได้นะครับจริงๆมันยืดหยุ่นได้นะครับไอ้พวกนี้เออ เนาะ นักลงสายลมนะครับจะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับในอดีตพี่นี่เคยทำเป็นโจมตีล้วนอ่าบิสกิตเพิกเฉยสี่ช่องนะครับแต่ อ่าหลังจากที่ลองเล่นมารู้สึกว่าตุยง่ายไปเพราะอาจจะดาวน้อยด้วยนะไปเจอกับพวกตัวนักลงสายลมดาวรุ้งอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวเนาะเราก็เลยเล่นเป็นสูตรใหม่นะครับมีการปรับมาเนาะก็คือตัวพลังชีวิตห้าเม็ดนะครับแต่ยังเน้นที่บิสกิตยังเป็นเพิกเฉยลดความเสียหายสี่ช่องอยู่นะครับเนาะก็สามารถยืนได้นานขึ้นเล่นทำจังหวะใช้เอฟเฟกต์ลมพัดเขาปลิวได้ได้ดีขึ้นได้ มีเวลาเล่นมากขึ้นละกันอ่าประมาณนี้เนาะ แล้วคราวนี้ ด้วยความที่ว่าอัปเดตนี้นะครับคุกกี้ Shadow Milk แหละมีอิทธิพลต่อการเล่นเยอะมากเพราะว่าเขาเล่นกับเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับเขาจะเลือกล็อกคุกกี้ที่มีพลังชีวิต ต่ำที่สุดในทีมอ่าทั้งฝั่งเขาทั้งฝั่งเราเนาะเออฉะนั้นเรามาดูพลังชีวิตเป็นหลักก่อนนะ เพื่อสังเกตไหมครับว่าตัว Crimson Coral แปดแสนนะครับ Shadow Milk ห้าแสนห้า โกชิ สี่แสนห้า อ่าตัว Mystic Flower ห้าแสนแปด นะครับแล้วก็อ่าตัวนักหนุ่มสายลม หกแสนสี่ นะครับโกชิจึงเป็นคุกกี้ที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดฝั่งเขาจะเลือกล็อกโกชิในจังหวะแรกน้อยที่สุดใน loop skill รอบที่สองเนี่ยก็จะต้องวัดกันว่าตัวไหนมีเลือดน้อยกว่ากันในณปัจจุบันนะครับคราวนี้พี่นิกบอกเพื่อนๆว่าอดีตทีมเนี่ยมันใช้ตัว อ่า มันใช้ตัว ภาวะผู้นำ เขาไม่ใช้ภาวะผู้นำของโกชินะครับแต่คราวนี้ ด้วยความที่ว่าพี่นิกคำนวณมาดีแล้วนะครับว่าตัว Mystic Flower เนี่ยใช้พลังชีวิตเยอะๆออฟรองติดพลังชีวิตเยอะๆในท็อปปิ้งอ่า มันสูงกว่าโกชิสได้นะครับในกรณีที่ใช้ใช้ภาวะผู้นำแล้วมีตัวพลังชีวิตมากกว่าปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเพื่อนๆจะต้องเซตให้ตัว Mystic Flower มีพลังชีวิตที่สูงกว่าให้ได้นะครับก็อาจจะเป็นท็อปปิ้ง ตัวพลังชีวิตที่ติดออฟรองพลังชีวิตอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองไป test ดูว่าจังหวะแรกเขาล็อกโกชิสก่อนหรือเปล่าในกรณีการใช้ภาวะผู้นำนะครับประมาณนี้เนาะอ่าการเลือกตีตีทีมไหนนะครับจะตีเป็นสอง สอง หนึ่งสมบัติซีรอนทีมมาตรฐานนะครับฉะนั้นเดี๋ยวพี่นิกจะลองตีให้เพื่อนๆดูนะครับสักสองกระดานนะครับอันนี้ตีไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอืม นะครับก็เดี๋ยวลองดูมา เริ่มจากทีมนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ วิจัยตัวทีมอารีนามาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะ ทีมนี้มีโอกาสชนะทีมเยติด้วยนะครับเพราะว่าสอง สอง หนึ่งเขามีโอกาสปิดเยติสูงนะครับก็ทีมนี้ก็ถือว่ามีโอกาสอ่ะ win rate หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็วัดกันไปนะ อันนี้น่าจะแพ้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผม บึ้ม อ่ะแพ้ไปก่อนหนึ่งเกมนะครับ
ความเท็จไม่สูญหายไปหรอก
โดยรวมถือว่าไต่ขึ้นนะครับ
ตลอดกาลเลย
อืมไต่ช้านิดนึงแต่ว่าโดยรวมถือว่าไต่ขึ้นทีมนี้นะครับเป็นดาวแน่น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 หมดครับผมทีม Snapdragon นะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมแต่ลองดูนะครับ อันดับท็อปร้อย
กล้าเล็งอาวุธมาที่ข้างั้นเหรอ
อารีนาช่วงนี้จะเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าไส้ในแต่ละทีมมีความหลากหลายนะครับไม่ใช่ว่าแค่ทีมสอง สอง หนึ่งทีมนี้นะทีมอื่นๆรวมถึงทีม ตัวคิมสันโคโร่ไส้ในก็มีความหลากหลายเช่นกันโอ้ยอันนี้ไม่ไหวครับผม เออเนี่ยถ้าแพ้พี่นิกสำหรับพี่นิกอ่ะถ้าแพ้มันมักจะแพ้ความแน่นของตัวละคร เขาผมแพ้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรารีกระดานให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพมากกว่านี้ อ่ะนี่นะครับมีโอกาสเป็นเยตินะครับถ้าปิดแบบนี้นะ อ่ะแต่เราตีหมดครับผมไม่สน
ชัยชนะคือการปกป้อง
แล้วทีมอื่นทีมหน้าหนึ่งพี่นิกใช้ทีมอะไรตีครับพี่นิกใช้ทีมที่ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับยังใช้ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ครับผมไม่มีเปลี่ยนครับผม win rate ก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ
จงคืนสู่ความว่างเปล่า จงคืนสู่ความว่างเปล่า
อ่าพี่นี่ยังไม่เข้าอมตะนะครับ แล้วก็มีตัวสมบัติซีลอนคุมไว้อยู่ โอเคน่าจะชนะ
เป็นแค่
อ่าเดี๋ยวไปดูทีมอื่นกันครับผม เคลียร์ได้ทั้งกระดานเลยคุณ อ่ะ Snapdragon นะครับ
ข้าจะแสดงความโลภของข้าให้เห็นเป็นบุญตา จงคืนสู่ความว่างเปล่า
เนี่ยโกชิจะตุยก่อนนะครับ เพื่อนก็จะรอด
คืนสู่ความว่างเปล่า
โอเค พี่นี่ยังไม่ติดอมตะนะครับ แล้วก็ตัวสมบัติซีลอนยังอยู่ โอ้ เกือบแพ้ โอเค
ตัวตลกตัวนี้ขำจนน้ำตาจะไหลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์อีกสองทีมนะครับอ่ะทีม Snapdragon อีกรอบครับผม ปะป๋าโกชิต
จะขับไล่ศัตรูและก้าวไปข้างหน้า
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
อ่ะรอบนี้มิสติกฟาวตุยก่อนได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผม อยู่ที่อ่าระยะยาวมากกว่า เราอมตะไปแล้วอ่ะเขาเขาอมตะไปแล้วนะครับ เขาล็อกนะครับ เราล็อกเขาเขาใช้ตัว สมบัติซีลอนก่อนเราใช้ที่หลังแต่เรารอรู้นะครับ ว่าจังหวะใครดีกว่า โอเคเรางับแล้วดีกว่า ครับ เพราะตอนใช้สมบัติซีลอนมันใกล้เคียงกันมากนะครับ จังหวะการใช้สมบัติซีลอนมันใกล้เคียงกันมาก ดาวแน่นก็พอไหวนะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ วิจัยด้วยท็อปปิ้งด้วยบิสกิตด้วยนะครับ เพิ่งเฉยความเสียหายต้องแน่นนิดนึง อ่ะทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดู ทีม Snap นะครับ
ตัวเอกผู้นี้ปรากฏตัวแล้ว
เหมือนเดิมนะครับ มิกซิฟาวสามารถใช้ Snapdragon แทนได้นะครับออฟตัวท็อปปิ้งเป็นโจมตีล้วนทำออกสามวินะครับ ส่วนนันสายลมถ้าเกิดใครไม่ชอบแนวทางนี้ก็ลองเล่นเป็นตัวโจมตีล้วนดูก็ได้นะครับ แต่สำหรับพี่นี่คือพี่คิดว่ามันตุยง่ายเกินไปนะอันนี้คือแพ้ท็อปปิ้งชัวร์ๆเนาะอืมแพ้ความแน่นตัวละครชัวร์ๆนะครับอันดับ ห้าสิบเอ็ดนะก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมใครคิดที่จะเติมเกมก็ฝากเข้าไปเติมกับทาง The Hunt Shop แอทที่ line The Hunt Shop นะครับ บ๊ายบาย